สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเห็นหน้าเห็นตาเป้บ่อยนิดนึงนะคะเป้ก็จะพยายามมาลงคลิปวิดีโอใหม่ๆให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะแล้วก็ประจวบกับว่าช่วงนี้เป้ได้ไปทำธุระนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งเป้อยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกๆคนได้ฟังแล้วก็อยากจะมาแชร์ผ่านในช่องของเป้ด้วยนะเผื่อใครที่รับชมช่องของเป้อยู่จะได้มีความรู้หรือว่าจะได้ฟังประสบการณ์ของเป้เผื่อจะเป็นแนวทางหรือว่าเผื่อจะเป็นความรู้ใหม่ให้กับเพื่อนๆเนาะโอเคอย่างเรื่องวันนี้ค่ะเป้ก็มีเรื่องใหม่ๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนั่นก็คือเรื่องของการจองตั๋วเครื่องบินจากเมืองไทยมาที่ประเทศเยอรมันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดค่ะทุกคนก็หลายๆคนอาจจะไม่ได้กลับเมืองไทยแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอยากจะมาเที่ยวประเทศเยอรมันหรือมาเที่ยวทางยุโรปเนาะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นมาเยี่ยมญาติมาหาแฟนมาหาพี่หาน้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็เกิดคำถามนู่นนี่นั่นมากมายเลยอย่างเช่นว่ามาเที่ยวประเทศเยอรมันเนี่ยตอนนี้มาเที่ยวได้ไหมตอนนี้มีการกักตัวไหมแล้วถ้าเกิดว่ามาประเทศเยอรมันช่วงนี้จะต้องมีใบตรวจโควิดไหมสายการบินอะไรที่มันโอเคแล้วก็สายการบินไหนที่มันไม่ค่อยแพงราคาตั๋วเครื่องบินประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เป้จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังเพราะว่าจริงๆแล้วประสบการณ์ครั้งนี้มันอาจจะไม่ใช่ประสบการณ์ของเป้โดยตรงแต่มันเป็นประสบการณ์ที่เป้มีส่วนร่วมตรงนั้นอะไรประมาณนี้เป้ก็เลยอาจจะรู้ข้อมูลหน่อยแล้วก็จะเอามาเล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังกันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นประสบการณ์อะไรนะแล้วก็พีคสุดเด็ดสุดค่ะทุกคนเป้เนี่ยคือจองตั๋วให้พี่สาวพอถึงวันบินเกือบไม่ได้บินมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเป้จะมาเล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังกันนะคะโอเคค่ะก็เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะพวกเป้เริ่มต้นจากการที่แฟนเป้เนี่ยมีพี่สาวอาศัยอยู่ที่เมืองไทยแล้วช่วงนี้เป็นช่วงโควิดพวกเราเนี่ยไม่สามารถกลับเมืองไทยได้แล้วเราก็อยากให้พี่สาวเราเนี่ยมาเที่ยวที่ประเทศเยอรมันหลายคนอาจจะเห็นเป้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการขอใบเชิญนะคะเชิญเพื่อทำวีซ่าเยี่ยมญาติส่วนตรงนี้เป้อยากจะบอกกับทุกๆคนนะคะว่าเรื่องของการไปยื่นวีซ่าเรื่องของเอกสารพวกนี้เดี๋ยวเป้จะรอเจอตัวพี่สาวก่อนแล้วเป้จะถามเขาให้ชัวร์ๆอีกทีนึงเป้ถึงจะกล้ามาทำคลิปวิดีโอหรือไม่แน่ก็อาจจะให้พี่เขามานั่งคุยกับเป้เลยเนาะว่าเขามีขั้นตอนไปทำอะไรยังไงแบบไหนบ้างอะไรอย่างนี้ในส่วนวันนี้นะคะที่เป้อยากจะมาแชร์เนี่ยคือเป้อยากจะมาแชร์ในส่วนของเรื่องการจองตั๋วเครื่องบินก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าตัวเป้มีส่วนร่วมในการจองตั๋วเครื่องบิน คราวนี้อย่างที่เป้บอกค่ะ พอวีซ่าออกปุ๊บนะ หน้าที่ของเป้ก็คือเป้จะต้องเป็นคนจองตั๋วเครื่องบินให้พี่สาวแฟนเป้เนาะ ซึ่งการจองตั๋วเครื่องบินปกติแล้วเป้จะเข้าไปจองตั๋วเครื่องบินใน เว็บไซต์ของ Skyscanner ค่ะ เป้จองตั๋วเครื่องบินผ่านมือถือ เป้เคยทำคลิปวิดีโอไว้ให้กับทุกๆคนได้ดูแล้วนะ ถ้าเป้จำไม่ผิดเนาะก็ง่ายๆค่ะ ดาวน์โหลดแอปมาลงในมือถือแล้วก็เข้าไปดูหรือว่าเช็คตั๋วเครื่องบินใน Skyscanner ในมือถือได้เลย มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยทุกคน แล้วเป้ก็ใช้วิธีนี้มาตลอดจองแบบนี้ตลอด แล้วก็จองเองตลอด เป้ก็ไปเข้าในเว็บ Skyscanner แล้วเป้ก็เช็คตั๋วเครื่องบินว่า เอ้ย ราคาไหนที่เราโอเค เราจะบินวันไหน ปกติแล้วเป้ชอบสายการบินกาตาร์แอร์เวย์สเป็นพิเศษนะทุกคน คือไม่ได้มาช่วยเขาขายของหรือว่ามาช่วยเขาขายตั๋วนะ แต่มันเป็นสายการบินในดวงใจของเป้แหละ เพราะว่าเป้ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เป้นั่งแล้ว แล้วเป้ก็นั่งสายการบินนี้บ่อยมากๆ คราวนี้ค่ะ เป้ก็จองตั๋วปกติ ทุกอย่างค่ะ เอกสารข้อมูลเป้ก็เอาข้อมูลของพี่สาวเป้มาจองนู่นนี่นั่น แต่เวลาจ่ายเงินเป้จ่ายผ่านบัตรเครดิตของเป้โอเค ทุกอย่างการจองเสร็จหมดเรียบร้อยนะคะ ก็เป้ได้รับเลข book หรือว่าเลขยืนยันจากทางสายการบิน อยู่ในอีเมลเป้เรียบร้อย โอเค วันที่พี่สาวบินค่ะทุกคน <laughs> เกิดปัญหาค่ะ คือพี่สาวไปเช็คอิน สรุปว่าเช็คอินไม่ได้จ้า เขาบอกว่าขอดูบัตรวีซ่าหน่อย ซึ่งบัตรวีซ่าอยู่กับเป้ที่ประเทศเยอรมัน แล้วพี่สาวอยู่เมืองไทย มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่พี่จะเอาบัตรเป้ไปเสียบกับเครื่องตอนเช็คอินไง คราวนี้พี่สาวโทรมาหาเป้บอกว่าเฮ้ยตั๋วเครื่องบินมีปัญหา มันบินไม่ได้ มันเช็คอินไม่ได้ นู่นนี่นั่น เฮ้ย เป้ก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าเป้ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไงทุกคน ปกติแล้วเวลาเป้จองตั๋วมันไม่เคยมีปัญหาไง ถึงเวลาไปเช็คอินแล้วก็ได้บินปกตินะ แต่ในเคสนี้มันไม่ได้ค่ะ เพราะว่าทางสายการบินหรือว่าทางเคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยเขาบอกว่าพี่สาวแฟนเป้จะต้องเอาบัตรวีซ่าที่เป้จองเนี่ยไปเสียบกับเครื่อง เรื่องของเรื่องคือมันมีอีเมลส่งมาหาเป้แล้ว แล้วเป้ไม่ได้ดู ไม่ได้อ่าน เพราะว่าเหมือนกับว่าการจองตั๋วเครื่องบินเนี่ยมันเป็นคนละชื่อไง ตอนทุกครั้งเนี่ยก็คือมันเป็นชื่อเดียวกัน ก็คือชื่อเป้ แล้วก็ตั๋วมันเป็นชื่อเป้ แต่รอบนี้ตั๋วมันเป็นชื่อพี่สาว แล้วก็บัตรมันเป็นของเป้ มันก็เลยมีปัญหา คราวนี้เขาทางสายการบินนะคะ กาตาร์แอร์เวย์เขาก็ขอเอกสาร แล้วเป้ไม่ได้ส่งเมลกลับไปให้เขา คราวนี้พี่สาวเนี่ยคือเขาก็เช็คอินไม่ได้ แล้วทางเคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยเขาบอกว่ามันมีวิธีทางเดียวที่จะบินได้ก็คือจะต้องจ่ายเงินสดเหมือนเงินซื้อตั๋วใหม่ไปเลย1ใบอะไรประมาณนี้ ซึ่งอยู่ในราคาเกือบ 20,000 บาท เพราะว่าตอนที่เป้จองตั๋วเนี่ยรู้สึกว่าราคามันจะอยู่ที่ 137 ยูโรไอ้ความที่เราก็ไม่เข้าใจเราก็ถามนะว่าเอาแล้วที่ตั๋วเราจองไปแล้วเราจะยังไงบัตรเครดิตเราก็หักไปแล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทางเคาน์เตอร์สายการบินนะคะเขาก็แจ้งมาว่าเดี๋ยวเขาจะมีใบเสร็จออกมาให้ใบหนึ่งแล้วเวลาพี่สาวมาถึงที่มิวนิกก็ให้เอาใบเนี้ยมาเคลมตังหรือว่ามาเบิกตังคืนซึ่งเป้ก็ยังนึกภาพไม่ออกค่ะทุกคนว่ามันจะไปคืนตังยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยโอเคแต่ณชั่วโมงนั้นไม่เป็นไรเราก็ให้พี่สาวได้บินก่อนการเช็คอินอะไรเสร็จหมดทุกอย่างก็เรียบร้อยดีก็ได้ boarding pass มาเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาใน gate การบินทุกอย่างก็คือปกติหมดเลยที่พี่สาวบอกนะคะก็คือจะไม่มีการตรวจโควิดแล้วก็จะไม่มีการกักตัวไม่มีอะไรเลยอะคือบินได้ปกติทุกอย่างแต่ว่าตอนขึ้นเครื่องบินนะคะก็ทางสายการบินเขาก็จะมีหน้ากากมาให้อันนึงแล้วก็มีแมสปิดปากด้วยเดี๋ยวเป้จะแปะรูปให้ดูนะคะว่ามันเป็นประมาณไหน แล้วก็นั่งเครื่องมาลงที่โดฮาแล้วก็จากโดฮาบินมาที่มิวนิกซึ่งทุกอย่างเหมือนเดิมปกติทุกอย่างแค่ ต่างตรงที่มีแมสใส่มาด้วยเท่านั้นเองก็ประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วแกมาถึงมิวนิกก็ปกติเลยออกมาผ่านตม.อะไรได้ปกติทุกอย่างไม่มีการกักตัวไม่มีการเช็คอะไรทั้งนั้นก็คือหมายถึงว่าตอนผ่านตม.ก็แค่เช็คพาสเช็คเสร็จแล้วในส่วนของพี่สาวก็เรียบร้อยค่ะเดินทางโดยสวัสดิภาพถึงที่หมายเรียบร้อยนะแต่ในส่วนของเป้คือเป้จะต้องเอาเอกสารจากพี่สาวไปยื่นขอเงินคืนค่ะทุกคนซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ในขั้นตอนที่เป้กำลังทำเรื่องคืนเงินอยู่นะคะเป้ก็ได้โทรไปที่สนามบินมิวนิกนะแล้วก็คุยกับทางสายการบินว่าเป้ต้องทำยังไงอะไรแบบไหนบ้างคราวนี้เขาก็บอกให้เป้เนี่ยทำเรื่องโดยการผ่านอีเมล อีเมลก็เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะเขาก็ขอเอกสารเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นขอเอกสารใบที่ว่าตัดจากบัตรเครดิตขอเอกสารยืนยันตัวตนเป้ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนเป้ไม่ว่าจะเป็นบัตร credit card ของเป้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในการ ดำเนินการอยู่ค่ะก็หวังว่าจะได้เงินคืนเนาะ ในส่วนของเป้เนี่ยก็ประมาณนี้ค่ะวันนี้เป้ก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเพราะว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยไปโพสต์ Facebook ถามกันนะว่าช่วงนี้มาที่ประเทศเยอรมันเนี่ยมันปิดไหมกักตัวไหมแล้วก็ประเทศเยอรมันล็อกดาวน์มันมีปัญหาอะไรยังไงแบบไหนไหมซึ่งตอนนี้เป้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าพี่สาวแฟนเป้ลงเครื่องตั้งแต่วันที่1แล้วซึ่งวันที่1มันยังไม่ได้ล็อกดาวน์ไงทุกคน ประมาณนี้ค่ะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เป้อยากจะมาเล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังเนาะว่าช่วงนี้มันสถานการณ์แบบนี้การบินแบบนี้ยื่นวีซ่าก็ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเป้เจอพี่สาวเป้จะให้เขามานั่งคุยกับเป้แล้วก็มาเล่าเรื่องให้ฟังนะว่าวิธีการไปยื่นวีซ่าเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เอกสารทุกสิ่งอย่างที่เขาไปทำยังไงแบบไหนบ้าง แล้วตั๋วมันโอเคไหม แล้วก็ระหว่างเดินทางมีปัญหาอะไรไหม แล้วมาถึงที่มิวนิกเจอปัญหาอะไรไหมตม.ถามอะไรไหม เดี๋ยวเป้เจอเขาเดี๋ยวเป้จะ ถามให้ แล้วก็จะให้เขามานั่งคุยให้ฟังนะคะ ทุกคนก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ที่เป้มาแชร์กับทุกๆคนฟังมันจะเป็นประโยชน์เนาะไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะ แล้วก็ลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยมีอะไร ใหม่ๆ หรือว่าประสบการณ์อะไรใหม่ๆ เป้จะมาเล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป้จะต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ